มันไม่สวยด้วยมันดูไม่ modern เราก็แค่ขยับที่ว่างพวกนี้มันสามารถปลูกพวกพริก ปัญหามันมาจากต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ดูใบ เลยตอนต้นใหญ่ออกมา เพราะว่าต้นนี้เวลารดน้ำ ต้นไม้กิ่งอื่น ก็จะ ได้รับน้ำไปด้วยและทีนี้ พอฝนตกเราคุมน้ำไม่ได้ ก็เลย ได้ตัว กระถาง แต่กระถางเราอ่ะมันหนักแบบนี้เวลามันใหญ่ใส่ดีมันหนักใช่ไหม มันไม่สวยด้วยมันดูไม่ modern รุ่นเก่าๆ เราก็เลยไปหากระถางที่เป็น คล้ายๆใยผ้า แล้วก็มีหู เวลายกก็ยกลำบากแล้วเวลาอยากให้ ดินมันร่วน เราก็แค่ขยับพวกเนี้ยเห็นไหม มันขยับได้ ทำให้สามารถ ดินมันจะ ร่วนซุยตลอดนะครับพอเราขยับปุ๊บเห็นไหม รากมันก็จะไม่ขด แล้วจริงพื้นที่ว่างพวกนี้มันสามารถปลูกพวก พริกสะระแหน่ ผักชีได้อีกแล้วเนี่ยตรงนี้ หลักๆก็จะมันมะนาวจะคุมน้ำ เรา เน้นคุมน้ำ ข้างล่างเขาก็จะเป็น แบบนี้ รากเขาจะไม่ออกมา สองต้นนี้จะทดสอบด้วยการคุมน้ำ พอรดน้ำไม่ค่อยเยอะถ้าจริงๆถ้าฝนตกเราสามารถหาผ้าหรือพลาสติกมาคลุมข้างบนได้อีก เราจะคุมน้ำเขาได้คุมน้ำคุมปุ๋ย แล้วกระถางค่อนข้างใหญ่ สามารถปลูกปลูกเพื่อหวังผลกินลูกได้ดีกว่าต้นพวกนี้ เนี่ยพยายามริดดอกแล้ว ริดริดใบ แต่เกิดใหม่ก็เป็น เป็นดอกเป็นเป็นตาใบเหมือนเดิม เพราะว่าเราคุมน้ำเขาไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจคุม กะไว้เขาโตแล้วก็ เอากิ่งด้วย